สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Honor 9 Series ซึ่งประกอบไปด้วย Honor 9s Honor 9a และ Honor 9c 3 รุ่นมือถือสเปคเบาๆ แบตอึดในราคาประหยัดที่เราทุกคนสามารถแตะต้องได้ สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m e r y Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ โดยวันนี้ครับเราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อมือถือพร้อมกันถึง 3 รุ่นเลยนะครับ เพราะว่า 3 รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาพร้อมกัน แล้วก็น่าสนใจเหมือนๆกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Honor 9c 9a และก็ 9s นะครับโดยจะมีสเปคอะไรกันบ้าง แล้วก็จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย let's go เรามาเริ่มต้นกันที่น้องเล็กสุดเลยนะครับ นั่นก็คือ Honor 9s รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.45 นิ้วครับ ความละเอียดจะเป็น HD+ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้จะเป็น Micro USB 2.0 ปกตินะครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 ยังมีมาให้ ยังไม่ได้ตัดไปไหน ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 144 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในด้านของซิมการ์ดครับ รุ่นนี้จะให้มาเป็น Triple Slot ครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้ 2 ซิม แล้วก็เพิ่ม Micro SD card ได้นะครับ ส่วนในเรื่องการทำงานครับ รุ่นนี้ครับจะรันด้วย Android 10 เลยนะครับ ครอบทับมาด้วย Magic UI เวอร์ชัน3.1 นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนิดนึง รุ่นนี้ไม่มี Google Mobile Service มาให้นะครับ น่าเสียดายตรงนี้แหละครับ CPU ครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Helio P22 Octa Core นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Power VRGE 8320 ในด้านการใช้งานทั่วไปครับ บอกได้เลยว่าเรทราคานี้ได้ P22 เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับ เพราะปกติในราคานี้เนี่ยจะได้แค่ A22 ซึ่งถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับที่ได้ P22 มาเนี่ย ส่วนในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ รูรับแสง GTF 2.0 สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง GTF 2.2 สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate เช่นกัน ซึ่งการดีไซน์ครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นการดีไซน์แบบเก่านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะจำกัด แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็เล็กเป็นนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเบามากๆเลยนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 320 มิลลิแอมป์ครับ ส่วนในด้านของสีรุ่นนี้จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 สีนะครับ นั่นก็คือสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของราคาครับ บอกได้เลยว่าถ้าผมพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับ โดยรุ่นนี้จะมีความจุเดียวนะครับ นั่นก็คือรุ่น RAM 2 GB ROM 32 GB นะครับ โดยราคาที่ผมจะพูดเนี่ยโอ้โหมันน้อยนิดมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้เปิดตัวมาในราคา 3,100 บาทนะครับ โอ้โห 3,100 บาทได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่รุ่นพี่ของเขาเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ Honor 9A รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.3 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Micro USB 2.0 ธรรมดาปกตินะครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 ยังมีมาให้โดยยังไม่ได้ตัดออกไปไหน น้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 185 กรัม ซิมการ์ดรุ่นนี้จะให้มาเป็นแบบ Triple Slot สามารถใส่ซิมการ์ดได้ 2 ซิม และเพิ่ม Micro SD card ได้ ส่วนการสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือแบบด้านหลังตัวเครื่อง แล้วก็แบบจดจำใบหน้านะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย Magic UI เวอร์ชัน3.1 โดย CPU ครับ น่าแปลกใจตรงนี้แหละครับ เพราะว่าให้ CPU ตัวเดียวกันกับรุ่นน้องของเขานั่นคือ MediaTek Helio P22 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Power VR GE 8320 ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับรุ่นน้องของเขาเลยนะครับ ซึ่งจริงๆ ผมมองว่าในราคานี้เนี่ยมันควรจะได้ CPU ตัวที่แรงกว่านี้ แล้วก็ GPU ที่แรงกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ส่วนในเรื่องของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง GTF 1.8 บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก 5 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ รูรับแสง GTF 2.0 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate เช่นกัน โดยการวางตำแหน่งกล้องหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Infinity U Display หรือว่าแบบติ่งหยดน้ำที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ โดยในเรื่องของกล้องครับผมมองว่าในด้านของความละเอียดเนี่ยรุ่นนี้อาจจะให้มาน้อยนิดนึง แต่ว่าในส่วนของเลนส์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีมาให้ครบก็ดีแล้วนะครับ การรองรับต่างๆ รุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับสเปคเขาแล้วก็ราคาที่เขาให้มานะครับ โดยรุ่นนี้จะแบ่งขายเป็นทั้งหมด 3 สีนะครับนั่นคือสีดำสีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว โดยรุ่นนี้ครับก็จะมีขนาดความจุเดียวนะครับ นั่นก็คือรุ่น RAM 3 GB ROM 64 GB ครับ โดยราคาเปิดตัวมาจะอยู่ที่ 4,900 บาท เดี๋ยวเรามาดูรุ่นพี่ใหญ่ของเขาเลยนะครับ นั่นก็คือ Honor 9C โดยรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.39 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Micro USB 2.0 ปกตินะครับ เสียดายนิดนึงที่ไม่ใช่ Type C เนาะแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้นะครับ ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน น้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 176 กรัมครับ ส่วนซิมการ์ดรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบ Triple Slot ครับ สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิม แล้วก็เพิ่ม Micro SD card ได้ 1 ช่องนะครับระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องและก็จดจำใบหน้า ส่วนการทำงานครับ รุ่นนี้แน่นอนรันด้วย Android 10 ครอบทับด้วย EMUI เวอร์ชัน10.1 CPU ครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Kirin 710A Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.2 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Mali G51 MP4 โดยในด้านของ CPU ครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบ CPU ตัวนี้นะ เพราะว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่เขาเปิดตัวมานะครับ เพราะว่า CPU ตัวนี้ก็ถือว่าแรงแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับ ส่วนในด้านของกล้องหลังครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 3 ตัวนะครับ Triple Camera ตัวหลักจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลรูรับแสงชนิด f 1.8 นะครับ เป็นกล้องเลนส์ wide บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก 8 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเลนส์ Ultra Wide สามารถกางได้สูงสุดถึง 120 องศาเลยนะครับ และเลนส์สุดท้ายครับก็เป็นเลนส์ Depth Sensor หรือว่าเลนส์ Portrait อีก 2 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate เช่นกัน โดยการดีไซน์กล้องหน้ารุ่นนี้จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับ โดยการเจาะหลุมหน้าจอไว้ด้านบนซ้ายนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของเรื่องกล้องครับแน่นอนว่าความละเอียดเนี่ยมันดีกว่ารุ่นน้องที่เขาให้มาอยู่แล้วครับ โดยเลนส์ Ultra Wide เองครับก็สามารถกางได้ถึง 120 องศาครับ ใน rate ราคานี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่กว้างที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ต้องมารอดูว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะกว้างจริงหรือเปล่านะครับ แบตเตอรี่ครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ แอบงงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นถึงรุ่นพี่เขาเนี่ยทำไมให้แบตเตอรี่มาน้อยกว่ารุ่นน้องเขา อันนี้ก็ต้องพิจารณาเอาเองนะครับ ส่วนในด้านของสีรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 2 สีนะครับ นั่นก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน แต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินแบบไล่เฉดนิดนึง แล้วก็สีดำแบบไล่เฉดสวยงามนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆ เดี๋ยว insert รูปให้ดูนะครับ โดยรุ่นนี้ครับก็จะมีความจุเดียวเช่นกันนะครับ นั่นก็คือรุ่น RAM 4 GB ROM 64 GB โดยราคาเปิดตัวครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 5,700 บาทโดยประมาณนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเปิดตัวในต่างประเทศนะครับ โดยทั้ง 3 รุ่นนี้ครับจะวางจำหน่ายในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ โดยสิ่งที่จะต้องพิจารณาเลยนะครับ 1 ก็คือทั้ง 3 รุ่นนี้ครับไม่มี Google Mobile Service มาให้นั่นเองครับ ทั้งนี้เราก็ต้องมารอดูว่าเขาจะให้อะไรมานะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่research มาเนี่ยไม่ได้แจ้งว่าใช้เป็น Huawei Mobile Service นะ หรือว่าใช้เป็นตัวอื่นยังไงนะครับ เราก็ต้องมาติดตามรอดูกันอีกทีนึง แต่ว่าที่แน่ๆแหละไม่มี Google Mobile Service ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ และข้อพิจารณาข้อที่ 2 ก็คือทั้ง 3 รุ่นเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ Micro USB 2.0 ปกติอยู่นะครับ ยังไม่เป็น Type C ซึ่งใครหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้ว่าในปี 2020 แล้วเนี่ย จะต้องเป็น USB Type C แล้วนะครับ มันถึงจะเป็นระดับสากล ไม่ใช่พอร์ต USB 2.0 ปกติมันก็ดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของคุณผู้ชมแล้วนะครับ ส่วนในด้านของราคานั้น อย่างที่ผมแจ้งไปครับว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเปิดตัวมาในราคาที่ถูกมากๆครับ แต่เราก็ต้องมารอดูกันครับว่าถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาเนี่ยราคาจะ drop ลงไปหรือว่าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะลดลงได้ต่ำกว่านี้นะครับ เพราะว่า Honor ที่เข้ามาขายในไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะราคาถูกๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งและนี่ครับคือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Honor 9 Series ประกอบด้วย Honor 9s Honor 9a และ Honor 9c คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือ 3 รุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับ แน่นอนว่าฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์แก่ใครก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย